เอนี harma, know, en like lyn, okay ้ันก็จะมาเห็นคําศัพท์เกี่ยวกับเบียร์เนาะผู้ใดมักเป็นสายเมาเนาะมาเบิ่งนํากันว่าสายเมานี่ต้องจื้ออีหยังเด้ตนไปกินเบเขคําศัพท์กเบียเนงเบีรงเูไปกินเบีําคนเวแล้วมาทต่อไปว่ากินมดเลยงฮดี ดีบางคนจะเข้าใจว่าเนาะดีไปว่าไปว่าอ้วงเฮ็ดดีกินมดเร็วไปมันบมเมนอนะ้วงเฮ็ดดีไปว่ากินนมดเลยใช่ว่ากินมดเลยอ้วงเฮ็ดดีบางคนจะเข้าใจว่ากินนมดเร็วไป <c oughs> เรีวมาอันตัวที่สองเนาะอันนี้มันก็ยักคือกันแต่ว่ากินมดเลยเดอ้อว่าอ้วงเฮ็ดดีแง อันนี้ก็คือกันกับตัวเก่าอันอวงเฮ็ดดีแหนดีแหนแปลว่าคั่นเป2ตัวดีแหนก็ไปเลยนะอวงเฮ็ดดีแหนต้องเข้าใจว่าวงเฮ็ดดีแหนป่ากินหมดเลยบ่แม่นกินไปเลยแล้วมาที่ตทีต่อไปเนาะกินบ่ได้แล้วเขว่าคงอวงเดือกเือแปล่ากินบ่ได้อีกแล้วซั่นน่ะความหมายของเขคงอวงดป่ากินบ่ได้เนื้อป่าอีกคงอวงดือ ือว่ากินบ่ได้อีกแล้วหรือว่ากินบ่ได้แล้วความหมายของเขาเอามาที่ข้อต่อไปนะครับว่าเมาแล้วแปลว่าใส่โซยใส่แปว่าเมาเนาะโซยแลวแล้วบางคนจะออกเสียงว่าออกเสียงบ่เต็มเนาะใส่โซยแปลว่าอันนั้นแปลว่าผิดแล้วใส่แปลว่าผิดเนาะอันนี้ว่าใส่ใส่แปลว่าเมาเนาะใส่ยแปลว่าใส่ยนั่นะใส่ยแปลว่าเมาแล้ว มาได้ข้อต ch ่อไปนะเขาว่าเออยกโจกยกโจกยังสั่นด้วยเปลาษาบิสเลยเปว่าเนื้องก๊กเนื้องก๊กไปเปล่ายกโจกเนื้งไปเปล่ายกเนาะกก๊กไปเปล่าโจกเนาะต้องเข้าใจว่าเนื้องก๊กไปเปล่าต้องจับโจกแล้วกันยกส้นกันในคประมาณเขาว่าส้นแก้วหรือว่าส้นโจกไปเปล่ายกจอกเร็วมาที่ข้อต่อไปนี่เนาะยเขาว่ารู้สึก Vịnh hùa là phê và hữu sức màu. Nói nửng là nó bị nhằng bộ đầy màu bên đây. Cảm thấy phê rồi đấy. về và hữu sức và bình hùa là đây. Cảm thấy về và hữu sức nó phê và màu rồi đấy. và Là đây. Cảm thấy phê rồi đấy. Tôi nghĩ nó khuẩn thương bằng mặt kinh bia này và kinh bia bộ đầy và không uống được bia. Và không uống... ก็กินเนาะคงอ้วงได้กินบได้คงอ้วงได้เบียร์กับกินเบียร์บได้ความหมายของเขามันจะเปลมันแจงจังแซนคงอ้วงได้เบียร์กับกินเบียร์บได้อันนี้จะมาฮู้เนาะเกี่ยวกับอันเบียร์ปองกับเบียร์แก้วเนาะเบียร์ร้อนแปลว่าเบียร์ปองเนาะเป็นปองฮะเนาะเบียร์ชช้แปลว่าเป็นเบียร์แก้วเนาะขันเออวนตัวนั้นมา สมตรว่าชายเบียร์ไปว่าแก้วเบียร์ร้อนเบียร์ไปว่าป้องเบียร์มันเบียร์ที่เขากินมืดแล้เป็นป้องเป็นนั้นอันนี้นะมาเบียร์ร้อนเบียร์ชายไปว่าเป็นเบียร์ป้องกับเบียร์แก